ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม ROV เช่นเคยทุกคนตอนนี้นะครับ ROV เนี่ยเป็นภาพใหม่นะเป็นวันตรุษจีนนะผมโอ้โห มีความสุขกันจังเลยโอเคมาส่วนผมเนี่ยก็ต้องเป็นลุยนะผมโอเคพร้อมแล้วไปลุยกันเลย มา เฮ้ยสวยว่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยผมชอบผมชอบ เฮ้ยโดนสวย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 จริงสวยจริง ผมชอบแบบนี้ว่ะ เออว่ะ เอ๊ะสวยจัด มาอย่ามีใครกดอะเลนนะเว้ยขออะเลนขออะเลนขออะเลนเออนั่นแหละ สวย ได้อะเลนเราผมจะเอาอะเลนให้ตรงนั้นตาม300นะ ไอตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอตรงนักสู้มืออาชีพนะให้ตาม300ผมไม่รู้ว่าตาม300ได้อะไรอุ้ยกดกันโคตรเร็วเลยเพื่อนนี่แหละที่กูต้องการ ไม่รู้ว่าตาม300แล้วมันได้อะไรนะ อันนี้คือแบบพวก damage ใช่ไหมเนี่ย เออใช้สำหรับพวก damage โดยตรง มาผมที่ผมรู้จักทุกตัวเลย ไวโอเลตเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูใหม่ทุกคนอาเรนก็คือผมนี่แหละ ลินดิสแล้วก็ไวโอเลตแล้วก็ไอเทพสีม่วงเนี่ยแล้วก็ไอตัวก้อนหินอะ แล้วก็นี่เทพสีม่วงแล้วก็ฮีเรนซานิส เทลแอนนัสมอรับเออรู้จักทุกตัวเลยนะ ที่ผมไม่รู้จักก็จะมีแค่ฮีเรนนั่นแหละ เพราะว่าเคยเห็นแต่คนอื่นใช้นะแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่า skill เป็นประมาณไหน เออแล้วก็ลินดิสด้วยผมก็เคยเห็นอยู่แต่ว่าเออใช่แต่ไม่รู้ว่า skill เป็นประมาณไหนแค่รู้จักชื่อเฉยๆมา เดี๋ยวพร้อมเลยทุกคนงานนี้ ดูกันจะเละหรือจะรอดนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าผมจะเล่นเลนนี้นะเลนฝั่งนี้ เนี่ยโอ้โหไม่มีใครไปกับผมเลยอะ ผมต้องมาเล่นเลนนี้คนเดียวใช่ไหม ไม่เป็นไรเล่นคนเดียวเล่นคนเดียว เพื่อนไม่แยกไปทางอื่นกันหมดเลยทุกคนดูดิ เออดูเลนนี้ก็ดีนะเวลามีเลนกลางมีอะไรจะได้ไปช่วยได้หรือไม่ ก็วิ่งไปเลนกลางเพื่อให้เพื่อนช่วยวันนั้นก็ได้ มีใครมาไหม ไม่มีเหรอ ถามจริงไม่มีใครมาเลยเหรอ เฮ้ยในนี้ไม่มีใครมาเลยเหรออู้ มันไปตรงโอ้ไม่มีก็บ้าแล้วไม่มีก็บ้าแล้วมาเมาหลบเมาหลบเมาหลบซัดมาเมาหลบซัดเลยเมาหลบกูซัด เมาหลบอะกูชอบเมาหลบกูชอบเมาหลบกูชอบ นี่นี่โห เมาหลบจังโดน เมาหลบจังโดนกู มา จากพวกนี้แตก เรียบร้อยครับผมไป รีบๆเถอะรีบๆเข้าไปเลย เอ้า ไม่ทันแล้วแหละทุกคนเข้าไปโดนยิงตายเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ เอ้ยเพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้ว โอเคซัดเลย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 พวกนี้ ไม่ต้องปล่อยไว้ไม่ต้องปล่อยไว้ปล่อยไว้ไม่มีประโยชน์ครับผม มา skill แรกก็เอามาก่อน โอเคแตกแล้วเรียบร้อยมา อือหือเสียดายจังเลย โอ้ป้องมันยังไม่ลดเลยอ่ะ นี่ก่อนนี่ก่อน มันอยู่ไกลป้อมอ่ะผมยังเข้าใกล้มันไม่ได้ เพราะอย่างนั้นก็หนีเข้าป้อมอ่ะต้องรอออกไกลๆหน่อยป้อมหน่อยจะได้โอกาสตายสูง อ่ะนั่นแหละ สวยสวยสวยอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิโอ้โหอาเลนตีใกล้เกิน เสียดายทุกคนไม่ใช่ที่ warp ได้ ใช้ที่ warp เอา โอ้โหผมโคตรเกลียดพวกที่มันชอบหนีเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามึงชอบหนีอะไรนักกันนักกันหนา มึงก็เข้าไปสิมึงพี่ชนกันทำไมล่ะ มึงเหรอ นี่เดี๋ยวกูจะตี จัดไปทุกคนแต่คงยังไม่แรงหรอกเพราะว่า damage ตอนนี้ผมยังเบาอยู่ยังไม่ได้แรงมาก เฮ้ยน้องๆจะตายหมดแล้วเอาก่อนเอาก่อน โอเคเรียบร้อย มาเลยมาเลย น้องๆผมก็มาเพิ่มแล้วเหมือนกัน มารอมากูรอมากูรอมารอมากูซัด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 เลยนี่แหละนี่แหละมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับผม มาหลอบสู้อะไรอาเลนไม่ได้เลยนะผมบอกเลย มาหลอบสู้อะไรมาเลนไม่ได้เลยอู้เกือบตาย นิดเดียว ตีไปนี่แต่ก่อน นี่ เดี๋ยวผมเอาจะออกของก่อนไปนึงนะ แล้วก็จะออกของผมว่าผม ไปบุกที่ป้อมกันดีกว่า แล้วค่อยออกของที่หลัง เรื่องของเอาช่างหัวมันก่อน ดูน้องจะตายแล้วดูน้องจะตายแล้ว กูโดนเรียบร้อยครับ แรงใช้ได้แต่ก็ไม่ได้แรงมาก แต่ไปพวกนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงผมจะออกของมาก่อน แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ มาเลยมาเลย นั่นแหละมาโผล่มา ออกมาให้กูตีซะดีๆออกมาให้กูซะโดยดีซะโดยดีซะโดยดีโอ้โห โคตรเกลียดอะ นี่เขาป้อมมาทุกคน เกลียดมากชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โหอย่างแรง กูกลับมาเก็บของก่อนไม่ไหวแรงมาก โคตรแรงเลย ไม่ไหวจริงๆไป แล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม ถึงผมเลือดเหลือประมาณนี้ก็น่าจะพอไหวกับมอร็อกอยู่มั้ง ไม่น่ายากขนาดนั้นมอร็อกมอร็อก ไม่ชอบเรียกมอร็อกอะแต่จริงไม่ใช่มอร็อก โอเค แตกไป หมด คลิปนี้โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พอมึงอะก็ตีป้อมมันไป ไม่ต้องสนใจทางนี้ มึงก็ตีไปเลยโอ้ย ตีไม่โดน มานี่แหละนี่แหละจังหวะโอกาสทองนั่นแหละ โอ้โหสายหนีแน่นอนแล้วก็หนี แต่มันก็หนี เนี่ย โอ้โหมันจะหนีไปไหนวะเฮ้ย มาไอ้นี่มาไอ้นี่มาเอา ลองดูสักตัวพอจะไหวไม่น่าไหวหรอกผมว่า เรียบร้อย มันเลือดเหลือน้อยเกินไปมันจะรีไม่ทัน เดี๋ยวผมจะซื้อเป็น ดาบนี้แล้วกันดาบแดง โอ้โหตายหมดเลยทีมกูไม่เหลือ อ่ะตีมันตีมันยังไงก็ตายเรียบร้อยครับ กลุ่มต่อไปมาแล้ว โอ้ยนี่สัก ไปไปทางเดิมทางเดิมทางเดิม เช็ดเช่ขอดูป้อมมันหน่อย ป้อมมันเรือมันก็รีไม่ได้ไม่ใช่หรอ ผมจะต้องรีบไปนะไม่งั้นมันบุกมาที่ป้อมผมแน่นอน ป้อมกูจะไม่รอดหน้าผม ต้องรีบไปลุยเลยตอนนี้ผมเวล5อยู่ โอ้ยยังฆ่าไม่ได้ skill เลยเพราะไอ้มอลล็อกมันยากไม่ชอบหนีไอ้มอลล็อก โอ้โหมึงก็มึงจะตีอะไรของมึงไร ไอ้ ROV มึงก็ตีให้กูเนาะ โอ้โหสภาพการตี ทุเรศทุรังมาก เป็นการตีที่ทุเรศมาก โอ้โหหนีวะสายหนีวะเจ้าสายหนีวะ สายหนีวะโอ้โหไปจะหนีไปไหนวะเฮ้ย ดูดิโคตรเกลียดอะเกลียดสัตว์ไอ้นี่แหละ ไปไปเอาเพื่อน งั้นตอนนั้นก็แล้วแต่อะไรของมันไปแล้วกัน สู้กันไปก่อน ตอนนี้ขอฟาร์มแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวผมจะรอซื้อดาบไงจะต้องรีบซื้อดาบให้ได้ก่อน ถ้าซื้อดาบได้ก็ไม่ยากตอนนี้ อ่ะ โอเคนี่ได้แล้วได้แล้วโอ้สวยสวยสวย โอเคได้ดาบแดงกูมาแล้วดาบแดงกูมาแล้ว ป้อมมันรีเลยเอฟเออะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เสร็จกู เสร็จโจรครับผมตอนนี้ damage กูโคตรแรง โอ้โห กูท้อกับมึงจริงๆอุ๊ แม่งแรง ต้องใส่นี่แต่ก่อน มันกูตีไม่ถึงไอ้ลูกน้อง มึงก็เข้าไปตีเลย ก็มาตีเลยเร็วๆลีลาดิเฮ้ย เออนั่นแหละเข้ามาเออ มึงก็เสือกไม่เข้ากันเลย เออเสือกไม่เข้ากันอีกกูเกือบตายเลย โดนป้อมมาหลายทีแล้วเนี่ย โอ้มาหลอกแม่งแรงอยู่นะมาหลอกแม่งแรงอยู่นะ โอ้โหหนีอีกแล้ว เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าให้มึงอะมาหลอก มึงเกินไปหรือเปล่า มึงจะหนีมากไปแล้วนะเว้ย เออมาตีป้อมมันแม่งเลย นี่ damage กูแรงไม่ต้องห่วง damage กูอย่างแรงอย่างแรงครับผมเราเสียป้อมเออช่างหัวมันดิ เรียบร้อย เสียป้อมก็เรื่องของแม่งกูไม่สนใจ กูไม่แคร์ใคร ทำไมกูต้องแคร์ล่ะอุ๊ยจะแรงแรงแรงเออ เพื่อนฟังหน่อยนะมึงตายแน่นอน มึงตายยังไงมึงก็ตายเรียบร้อย เพื่อนมันรุมฆ่าตายเลยเนี่ยยังไม่ได้ skill เพราะว่ามันหนีนั่นแหละ ยังไม่ได้ skill เลย เพราะมันแม่งหนี เดี๋ยวผมจะซื้อดาบแดงเพิ่ม2เลย ผมซื้อได้2ที่แรงมากเลยนะโดยเฉพาะเวลาตีป้อม อย่างแรง พลังโจมตีบวก60ความเร็วโจมตี 30% แล้วก็ดูได้อีก 10% นะผม skill ตัว Dragon เอ็ดเบสรัสเซียอะไรแหละ ตอนนี้ถึง9แล้วปุ๊บมายังเอามายังเออมาแล้ว skill แรกจะเต็มแล้วทุกคน skill แรก เดี๋ยวต้องรีบไปลุยก่อนไอ้นี่ไอ้นี่ปัญหากับผมหลายรอบใช่ <laughs> เสร็จกูมึงอะ ปัญหาหลายรอบกับกู บังอาจมีปัญหากับกูมันคิดผิดแล้วเนาะมีปัญหาผิดคนแล้วเดคิวแรกผมมาแล้วครับ คิวแรกผมมาแล้วครับ มายังโอ้มาทั้งไวโอเลตงานนี้ ตึงๆว่ะ ไวโอเลตพี่แกเขาก็มาเว้ย อ้าวเขาไปแล้วว่ะ <laughs> เมื่อได้พูดกูลืมดูแผนที่เลยมันไปแล้ว นะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยแตก อย่าบอกจะได้แย่งคิวกูพวกน้องเวน มึงจะไม่มีทางได้แย่งคิวกูเด็ดขาด เรียบร้อยซื้อมาเลยโหเงินละ2ไปพวกนี้ก็ซะเลยดาบแดง ดาบแดงกู2อ่ะคิดดู โอ้ skill แรงสัตว์ skill แรงสัตว์ แรงสัตว์โอ้ย แรงก็ไม่หวั่นกูหรอก อ่ะมึงตีไปเลยกูไม่ตีนะ กูไม่อยากเข้าไปไม่อยากเข้าไปเสี่ยง แล้วมันเสี่ยงมากเลยนะ เรียบร้อยครับอุ้ยแต่ป้ามันก็เลยเราเปลี่ยนนะ ก็เลยเราเยอะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอ้ skill จะแรงไปไหนวะเฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะไฟไม่ไหวแล้ว skill มึงแรงเกินไปแล้วโอ้โห ทำไม skill ตัวนี้มันแรงจังวะ ขนาดอะไรนะรีเลือกก็ไม่ทันอะ ตายแล้วที่สามนะ <laughs> ตอนนี้ผมว่าผมซื้อดูเลือดมันได้ดีกว่า ถ้าจะออกของอย่างเดียวเลยก็คงจะไม่น่าจะดี อ๋อตามเซตต้องประมาณนี้ใช่ไหม อ๋อนี่คือตามเซต ที่จะไม่แรง โอ้โหลุมสี่เลยเหรอ แล้วอย่างนี้ใครจะมาช่วยผมเนี่ย เพราะว่าถ้าผมไปคนเดียวก็ไม่น่าจะไหวนะ ดูจากท่าทางแล้ว ผมไม่คิดว่ามันน่าจะไหว จะไปลุยคนเดียวเลยนะมันเยอะ ไวโอเลตไปไป ไปเลยเร็วกูตามไปช่วยเราเร็ว มึงสกัดไว้ก่อนเลย กำลังมาเว้ยไม่ต้องห่วงเพื่อน กูมาช่วยมึงแล้ว มามึงเจอกูไอเทลนัทเทลนัทหรอเทลนัทหรอ เทลนัทหรอเทลนัทหรอ โอ้โหเมาหลบมึงชักจะเหิมเกินไปแล้วนะ โอ้โหหนีอีกแล้ว ไอ้นี่ มึงกี่รอบกับกูแล้วเนี่ยมึงหนีมากี่รอบแล้วเฮ้ย โอ้โหเกินไปเรียบร้อยครับผม yes ชนะใส่ๆครับ พี่น้องชาวไทยโอเคทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายโอ้โหเอ้ยตอนนี้คุณเรียบร้อยแล้วเพิ่มเลยเป็นนักสู้ขั้นสูงแล้วทุกคนในอาเรนจนขึ้นนักสู้ขั้นสูง